สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี สมาชิกที่ติดตามช่องของเรานะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปเลขชุด2ตัว3ตัวบนนะครับแล้วก็เลขวิ่งบนนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ชมกันเลยครับ ครับสรุปเลขชุด2ตัวบน3ตัวบนนะครับ ก็จากการ คำนวณ วิเคราะห์หลายๆสูตรนะครับก็จะได้เลข ตามนี้เลยนะครับ งวดนี้ก็จะได้ วิ่งบน เลข4นะครับ4ตัวเดียวนะครับ เลข4นะครับวิ่งบน ต่อไป3ตัวบนนะครับ3ตัวบนได้2 4 9นะครับตัวแรก2 4 9นะครับ ตัวที่2ครับ240นะครับ240ต่อไป2ตัวบนครับ ตัวแรกครับ47 48ครับ49ครับ 40ครับ 70ครับ 80ครับ 50ครับ ก็59นะ งวดนะครับงวดวันที่1นะครับ1พฤศจิกายน 2566ครับ ใครชอบก็จัดไปนะครับ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับก็ไม่มีใครรู้หรอกนะครับว่าหวยจะออกอะไรนะครับก็ให้ไว้เป็น แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ